มีผู้ใดสิมาแบกซอยอีหล่าบ่ มาเลยเด้อนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท คนที่ขายงามค่ะ เอ็ดตลกอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นี่ที่จริงอีหล่ามีภารกิจอยู่โคกหนองนาของเฮาคือเก่านะคะ FC เห็นบ่ข้างหลังอีหล่า ก็คือต้นมะโถนะคะ เป็นถั่วฝักยาว มื้อนี้อีหล่ามีภารกิจก็คือจะมาใส่ปุ๋ยขี้งัว หรือปุ๋ยขี้ควาย FC ลองเดาเบิ่งแล้วกัน อีหล่าจะบ่บอกว่าเป็นปุ๋ยหยัง FC เบิ่งจากสีได้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้สิมาใส่ปุ๋ยธรรมชาติเนาะ ก็คือสิใส่ทุกต้นเลยนะคะ ทุกคน เลยเก็บบรรยากาศมาฝาก PFC นะคะ โดยอีหล่าจะใส่เอง สุดมาใส่ปุ๋ย ได้อยู่ FC สุดเลย FC สิทวงอีหล่าว่าสุดคืองามแท้นี่ เตรียมมาแล้วนะคะ สองกระคุนะคะนี่ มีผู้ใดสิมาแบกซอยอีหล่าบ่ มาเลยเด้อนะคะ เพราะว่าอีหล่าจะต้องถือไปแล้วก็ใส่ไป นี่เขาจะเริ่มจากตรงนี้เลย ก็จะกำประมาณนี้ เฮากะโหยๆๆ คือเขาจะห่างจากโคนนี่ประมาณคืบหนึ่งนะคะ ทุกคน ก็พอดีตรงแถวๆนี้นะคะ ต้นละประมาณ 3 ยุบนะคะ ขี้หยัง FC วะ ทายถืกบ่มีรางวัล <laughs> FC ว่าเอาเลยให้ทายหยัง FC ว่า นี่ๆๆๆ โอเค ไป ไปกันต่อ มาเทื่อหน้าเฮาอาจจะได้เก็บเป็นหน่วยแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มเป็นดอกแล้วเนาะ FC ว่าถุงมือกะธรรมชาตินะคะ แบบนี้เลย วิถีชีวิตชาวสวนก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็คือเอ็ดปลูกแบบพืชผลที่กินได้แล้วก็ปลูกทั้งสวยงามพร้อมนะคะ พอเดี๋ยวมันจะยาว โอ้ ไส้เดือนทุกคน แต่ว่ากะบ่ได้ย้านดอกนะคะ แต่ว่าก็ตัวใหญ่ กรี๊ดไว้ก่อน FC เอ้ยทวงอีหล่าอยู่ อีหล่าจับไส้เดือนอยู่ตอนดำนา FC ว่า โอ้ บ่ย้านเลยตินะคะ กะถ้าจับแบบมีดินฮองกะบ่ย้านนะคะ แต่ถ้าจับแต่ตัวน้องกะย้านอยู่ <laughs> นะคะทุกคน เบิดพอดี ทุกคนมาซอยอีหล่าเลยนะคะ จั่งสิได้แล้วเร็ว อีหล่าแบบลีลาไง เพื่อจะแล้ว โอ้ นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวอีหล่าจะขอตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้นประมาณนี้ก็พอดี กับคู่นั้นก็น่าจะหมดพอดีนะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวอีหล่าก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าเบิ่ง ถ้ามันใหญ่มื้อใดอีหล่าสิฟ้าวมาถ่ายแบบ PFC เบิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย